เราเป็นวันแรกเราเรากล้าทะลุตรงนั้นล่ะวันแรกที่เราเป็นอ uh, เราเป็นสมาธิวันแรกเรากล้าทะลุตรงนี้ล่ะมันอะไรนักหนาเนี่ยมันอะไรมันอะไรจะเอาจริงเอาจังกับมันแล้ววันนี้เด็ดเดียวกับมันน้อนิสัยเรานี่นิสัยนักเลงอยู่แล้วจะเอาจริงเอาจังกับมันได้อุบายเหมือนเหมือนว่าท่านยื่นเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่งถามท่านก็ไม่บอกนี่เป็นอุบายขึ้นมาตอนนั้นนะ ถามท่านก็ไม่บอกอยากรู้ไปไปกล้าไปเพาะกล้าขึ้นมาเองไอเราก็ไปเพาะขึ้นมาปั๊บกลางผีใบนิดนึดดนงไม่ไหวก็ถอนทิ้งก็เลยไม่ได้คําตอบทุกวันไม่ได้คําตอบสักบันแล้วบวชยู่เดือนกว่าตอนนั้นอ่ะไม่ไหวละรับไม่ได้บวชเดือนกว่านั้นอ่ะรับไม่ได้แล้วเอาจริงเอาจังขึ้นมาทันทีมันจะเป็นอะไรให้เป็นวันนี้จะเอาจริงมุทลุขึ้นมาน,ะนั้นนักเส้นนักเรมมุทลุขึ้นมามันช่วงนั้นประมาณเราบวชเราบวชสิบสองมิถุนาประมาณสิงหา คงไม่เกินสิงหาช่วงต้นสิงหาช่วงนั้นแหละแล้วอยู่ในอยู่จังหวัดอุดรหน้าฝนสิงหามันร้อนอบอ้าวถ้าฝนไม่ตกกุฏิข้างในมันไม่มีม้งลวดในสมัยนั้นกุฏิมิดชิดไม่มียุงรบกวนแต่มันร้อนออกมาข้างนอกมันยงุงมีวลมโกรกอยู่มันยงุงเขาเนี่เอาเอาอะไรตัดสินใจระหว่างยุงกับระหว่างยุงกับร้อนมันเอายงุง มันเอายุงนะเออต้องต้องเอาอะไรสักอย่างจะไม่เอาไม่ได้เพราะวันนี้จะเอาจริงเนี่ยเห็นไหมละ่ะออกมาข้างนอกนั่งอยู่ข้างนอกเอายุงก็ยุงอ๋อยอมรับว่าเอายุงนั่งก็บริกรรมธรรมดาที่เคยทํานั่นแหละยุงมันก็ไม่ได้สนใจว่าพระวันเนรแล้วคขาเนี่มาทุระทำทุระของมันเลยละ่ะมันได้กลิน่น มันก็คันตอนแรกก็คันๆเจ็บๆธรรมดานี่แหละนิสัยนักเลงนิสัยเอาจริงจังเปลืองผ้าเลยเนี่ถอดผ้างสะให้เลยอย่างนั้นน,นิสัยบ้าบิน่นมุทลุบบ้าบิน่นมาเองนี่ออกมาหายุงมาเองเนี่ยตะกี้นี่จาได้อยู่ว่าเอายุงพอยุงมาจะกลัวมันแล้วไม่กลัวน่ะซัดเลยไม่ได้เลื่อยกาใให้คนเห็นนี่อยู่ในที่รับบางกลางคืนอยู่กตีคนเดียวนี่ยเนาะ ไม่ได้ไม่ได้อุดจารตาเนี่ยแต่ยุงมันก็ยังไม่สงสารอยู่ดีเนี่ยมันไม่ได้คันได้เจ็บมันร้อนทั้งตัวเขาเนี่มันร้อนทั้งตัวเลยนะเพราะมันคงมากว่ามันหน้าหน้านั้นนะ่ะหน้าสิงหาไดุ้ที่อุดอรอ่นะอำเภอเมืองอุดอรมากรอากาศยุงอากาศคอกเนะี่ยวัดป่าวัดคอกหนักเลยล่ะอย่างนี้แหละเพราะอยากรู้ว่าต้นอะไรนะ,ะแต่จิตไม่ปล่อยกคาบริกรรมนะ เราดูลมหายใจเข้าออก,ออกเข้าออกแล้วหลุดพุทธเข้าโทออกนี่แหละสิ่งที่เราถนัดจากนั้นมันก็ร้อนทั้งตัวร้อนทั้งตัวเลยล่ะเป็นอนุสติอย่างดีช่วงนั้นหลับโมเดลเขาตอบตรงนั้นหล่ะสิ่งที่มันร้อนๆล่ะกลายมันกลายเป็นกลายเป็นเด่นกว่าสิ่งที่เรายึดตอนแรกลมหายใจตอนแรกพุทโทตอนแรกเลยเลย เลยแพย้แพ้แพ้ตัวนี้แพ้ความร้อนในในความรู้สึกนั่นแหละก็มันใช้อารมณ์เดียวกันเนี่ยความร้อนซึ่งยุงกัดไม่ใช่เก็บไม่ใช่ขันแล้วมันร้อนทั้งตัวมันร้อนทั้งตัวละไม่รู้จุดไหนเป็นจุดไหนแต่มันร้อนทั้งตัวแ,วต,วแต่ไม่ถอยเนี่ยนี่สัยมุทะลุเอาจริงอาจังมากจากนั้นมันจิตค่อยรวมเข้ารวมเข้าไม่เคยเห็นเนี่ยไม่เคยเป็นรวมเข้ารวมเข้ากลายเป็นอุปจารสมาธิ เข้าออกเข้าออกซึ่งเป็นนิสัยของเราเป็นนิมิตเป็นนิสัยเป็นนิมิตเห็นทักเดวะ